ที่นี่ไม่ใช่พื้นที่ด่าไม่ใช่พื้นที่ปลอบใจและไม่ใช่พื้นที่เลือกข้างแต่เป็นพื้นที่ให้เราหยุดพักและมองความจริงของสังคมในเรื่องที่หลายคนเลือกไม่มองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนขบวนรถไฟช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งไม่ใช่เพียงข่าวดราม่าหนึ่งข่าวแต่เป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนบางอย่างซึ่งกำลังเกิดซ้ำในสังคมของเราจากรายงานข่าวและคลิปวิดีโอมีนักท่องเที่ยวชายชาวต่างชาติเดินทางมากับภรรยาชาวไทยทั้งสองเกิดมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงบนขบวนรถไฟจากเรื่องส่วนตัวสถานการณ์ค่อยๆลุกลามออกมาสู่พื้นที่สาธารณะพื้นที่ที่มีคนอื่นซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องและไม่ได้เลือกจะอยู่ในเหตุการณ์นั้นฝ่ายชายเริ่มแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวมีการทุบกระจกหน้าต่างรถไฟจนแตกพยายามเดินขอแอลกอฮอล์จากผู้โดยสารรายอื่นและเมื่อไม่ได้รับความไม่พอใจก็ยิ่งชัดขึ้นมีการชูนิ้วกลางมีการด่าทอทั้งต่อภรรยาและต่อผู้โดยสารทั้งโบกี้ตรงจุดนี้คำถามแรกอาจไม่ใช่ว่าใครถูกหรือใครผิดแต่คือทำไมพื้นที่สาธารณะจึงกลายเป็นที่รองรับอารมณ์รุนแรงได้ง่ายขนาดนี้ตามรายงานข่าวชายชาวต่างชาติรายนี้ยังกล่าวดูหมิ่นประเทศไทยและคนไทยพร้อมเปรียบเทียบว่าการอยู่ที่ประเทศกัมพูชาดีกว่าอยู่ในประเทศไทยคำพูดเหล่านี้ไม่ได้ถูกพูดเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไม่ได้ถูกพูดในพื้นที่สนทนาแต่ถูกพูดท่ามกลางอารมณ์โกรธในที่ที่มีคนจำนวนมากซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนั้นเลยผู้โดยสารส่วนใหญ่เลือกที่จะนิ่งไม่โต้ตอบไม่ปะทะเพราะเป็นช่วงเวลากลางคืนและสิ่งเดียวที่ทุกคนต้องการคือการเดินทางกลับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแต่ความรุนแรงในเหตุการณ์นี้ไม่ได้หยุดลงง่ายๆเมื่อเจ้าหน้าที่รถไฟเข้ามาตรวจสอบและพยายามเจรจาด้วยท่าทีสุภาพกลับไม่ได้รับความร่วมมือมีการด่าทอและมีรายงานการใช้ความรุนแรงต่อเจ้าหน้าที่และผู้โดยสารที่อยู่ใกล้เคียงตรงจุดนี้สังคมเริ่มตั้งคำถามไม่ใช่เพราะสัญชาติแต่เพราะพฤติกรรมเมื่อกติกาส่วนรวมไม่ถูกยอมรับใครคือคนที่ต้องรับผลกระทบไม่ใช่ประเทศไม่ใช่ภาพลักษณ์แต่คือคนธรรมดาที่ขึ้นรถไฟเพื่อกลับบ้านในที่สุดเจ้าหน้าที่ตัดสินใจให้ทั้งสามีและภรรยาลงจากรถที่สถานีถัดไปแต่เหตุการณ์ยังไม่จบลงฝ่ายชายยังคงโวยวายไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่แตะต้องตัวและไลฟ์สดด่าทอคนไทยอย่างต่อเนื่องในขณะเดียวกันภรรยาชาวไทยตามรายงานข่าวไม่ได้ห้ามปรามและยังร่วมด่าทอผู้โดยสารคนอื่นด้วยถ้อยคำหยาบคายเหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามไม่ใช่เพราะใครเป็นคนชาติอะไรแต่เพราะเรากำลังยอมรับพฤติกรรมแบบไหน ให้เกิดขึ้นในพื้นที่สาธารณะ การมีคู่สมรสเป็นคนไทย ไม่ได้หมายความว่าจะเข้าใจ หรือเคารพสังคมไทย โดยอัตโนมัติ และในทางกลับกัน การเป็นคนไทยก็ไม่ได้หมายความว่าต้องยอมรับความรุนแรงในนามของใคร ก็อาม สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดทำให้เราต้องถามตัวเองว่า เรากำลังอยู่กับการด่า การทำลาย การใช้ความรุนแรง ในระดับที่เริ่มชินชา แล้วหรือยัง เมื่อพฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำ ถูกเล่า ถูกแชร์ จนกลายเป็นข่าวอีกข่าวหนึ่ง ทั้งที่มันทำร้าย คนจริงคนจริง ช่องนี้ไม่ได้มีคำตอบให้ทุกเรื่อง แต่ตั้งคำถามกับพฤติกรรมที่สังคมทำซ้ำ จนกลายเป็นเรื่องปกติ ทั้งที่มันไม่ควรปกติเลย ถ้าคุณกำลังเหนื่อยกับเสียงดัง เหนื่อยกับการด่า เหนื่อยกับความดีปลอม และการอ้างความถูกต้อง เพื่อทำร้ายกัน ที่นี่คือจุดพักเพื่อมองความจริงของสังคม ก่อนจะกลับไปใช้ชีวิตอย่างไม่หลอกตัวเอง